พ่อแบงค์เตรียมไว้หนวด ภาพล่าสุดน้องณิลลาโตแล้วสวยมาก เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เผลอแป๊บเดียว น้องณิลลา นิลวรา ลูกสาวของแบงค์ แบล็ควานิลา และไอซ์ ณพัชรินทร์ ตอนนี้อายุครบ เก้า ขวบแล้ว แถมยิ่งโตก็ยิ่งสวย หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของแม่ไอซ์และพ่อแบงค์ ก็มักจะเห็นว่าน้องณิลลาชื่นชอบในเรื่องแฟชั่นสุดๆ แถมยังฉายแววความเป็นศิลปินตามรอยพ่อกับแม่ด้วย ล่าสุดแม่ไอซ์ได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องณิลลาที่โตเป็นสาวสวยสะพรั่ง งานนี้พ่อแบงค์เตรียมไว้หนวดได้เลยเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆเลยเลยค่ะ ขอให้น้องณิลลาโตมาอย่างมีความสุขนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ